โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านควนเนียง ดิฉัน นางสาวกวินนา ปินตานา ครูผู้รับผิดชอบโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รายงานผลการจัดกิจกรรมสืบเสาะหัวข้อร่างกาย แปด กิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง ไม่เห็นไม่ได้ยิน จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกตและอธิบายความสำคัญของตาและหู สอง ออกแบบวิธีการสื่อสารเมื่อตาและหูไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ กิจกรรมที่สอง ลายนิ้วมือ จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกตบอกลักษณะของลายนิ้วมือและเปรียบเทียบลายนิ้วมือของนิ้วต่างๆของตนเอง สอง สังเกต เปรียบเทียบ และระบุความแตกต่างของลายนิ้วมือของตนเองกับเพื่อน สาม อภิปรายและลงข้อสรุปเกี่ยวกับลายนิ้วมือของแต่ละบุคคล กิจกรรมที่สาม โครงกระดูก จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกต วัดความยาว และบอกรูปร่างของกระดูกแขนและมือของมนุษย์ สอง สร้างแบบจำลองแขนและมือ และบอกความแตกต่างของกระดูกแขนและมือจริง กับแบบจำลองที่สร้างขึ้น กิจกรรมที่สี่ การปรุงรส จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกต ทดลอง และอธิบายวิธีการแก้รสชาติ กิจกรรมที่ห้า มือยาง จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกตและอธิบายหน้าที่ของกระดูกมือของมนุษย์ สอง สร้างแบบจำลองและอธิบายความสัมพันธ์ของลักษณะและหน้าที่ของกระดูกมือ กิจกรรมที่หก ความสูงของฉัน จุดประสงค์ หนึ่ง วัดและเปรียบเทียบความยาวของเท้ากับความสูงของร่างกายตนเอง โดยใช้หน่วยวัดที่ไม่ใช่หน่วยมาตรฐาน และหน่วยวัดที่เป็นหน่วยมาตรฐาน กิจกรรมที่เจ็ด การทดสอบความรู้สึก จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกตและเปรียบเทียบการรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณต่างๆที่ฝ่ามือและนิ้วมือ กิจกรรมที่แปด การได้รับกลิ่น จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกต ทดลอง และอธิบายการใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่น สอง สังเกต และบอกแหล่งที่มาของกลิ่น รายงานผลการจัดกิจกรรมสืบเสาะ หัวข้อ น้ำในธรรมชาติและเทคโนโลยี แปด กิจกรรม กิจกรรมที่หนึ่ง การสร้างเรือ จุดประสงค์ หนึ่ง การสังเกต บอกรูปร่างของเรือที่มีความแตกต่างกัน สอง สังเกต และบรรยายรูปร่างของเรือมีผลต่อการบรรทุกสิ่งของอย่างไร สาม สร้างแบบจำลองเรือให้สามารถบรรทุกสิ่งของต่างๆได้ กิจกรรมที่สอง ทุ่น จุดประสงค์ หนึ่ง เราใช้ทุ่นเพื่อทำอะไร สอง นักเรียนคิดว่าวัสดุอะไรที่ทำให้ทุ่นลอยน้ำได้ดี เพราะเหตุใด สาม นักเรียนจะทำอย่างไรให้มองเห็นทุ่นของตนเองได้ชัดเจน สีใดที่ควรใช้เป็นสีสำหรับทำเครื่องหมาย กิจกรรมที่สาม การฉีดน้ำ จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกตและอธิบายความแตกต่างของขวดน้ำแบบรูเดียวและหลายรูมีความแตกต่างกันอย่างไร สอง สังเกตและอธิบายความแตกต่างการออกแรงกดขวดน้ำ สาม การฉีดน้ำแบบไหนเหมาะสำหรับการนำไปใช้งานอะไรจึงจะเหมาะสมที่สุด กิจกรรมที่สี่ ท่อส่งน้ำ จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกต ทดลอง และอธิบายวิธีการสร้างท่อส่งน้ำ
คนที่ร้านไหลแล้ว
อ่า ไหลกี่ต้น ต้นที่หนึ่งได้ไหม
ได้
ได้
ผู้ขอบคุณได้
ต้นที่สอง
อันนี้ไม่ได้
ต้นที่สองได้ไหม สาม
ต้นสุดท้ายได้ต้นสุดท้าย
กิจกรรมที่ห้า ทะเลในกล่อง จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกตและอธิบายส่วนประกอบของทะเล สอง สร้างแบบจำลองและอธิบายความสัมพันธ์ของทะเล กิจกรรมที่หก ภาพสะท้อน จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกตบอกลักษณะของเงาและเปรียบเทียบความแตกต่างของภาพสะท้อน สอง สังเกต เปรียบเทียบ และระบุความแตกต่างของเงาและภาพสะท้อน สาม อภิปราย และลงข้อสรุปเกี่ยวกับเงาแตกต่างจากภาพสะท้อนอย่างไร กิจกรรมที่ เจ็ด เปียกและเย็น จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกตและเปรียบเทียบการรับความรู้สึกของผิวหนังบริเวณต่างๆ ที่สัมผัสกับน้ำเย็นหรือน้ำอุ่น กิจกรรมที่ แปด การวิจัยเกี่ยวกับพืช จุดประสงค์ หนึ่ง สังเกตและอธิบายลักษณะของใบไม้เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร สอง สังเกตและบอกโครงสร้างลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยว พืชใบเลี้ยงคู่